คุณราศีพฤษภครับบางดวงชะตาเนี่ยนะครับมีปัญหามากมายเลยนะครับทั้งเรื่องการงานการเงินความรักครอบครัวปัญหาครบทุกอย่างเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับทำใจให้ดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับแก้ไขไม่ได้นะครับต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเริ่มต้นเรื่องการงานการเงินกันใหม่เลยนะครับแล้วที่สำคัญอยากจะบอกนะครับเดือนนี้นะครับเทวดาเอ่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่ยเข้ามาช่วยคุณแล้วนะครับหลังจากนี้ชีวิตคุณก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับ ถามเรื่องหน้าที่การงานมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Tower ครับ Tower ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับบางดวงชะตาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการงานหนักหนาสาหัสเลยนะครับบางคนถึงขนาดตกงานนะครับหรือทำธุรกิจล้มเหลวนะครับก็ต้องบอกนะครับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลยนะครับลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับเริ่มหางานใหม่ได้แล้วนะครับหรือเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจบแล้วนะครับตอนนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับโอกาสเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานเป็นไปได้สูงเลยนะครับเพียงแต่สิ่งหนึ่งที่คุณท่องไว้เสมอนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะครับเพราะคนที่ไม่ดีคนไม่จริงใจนะครับจะทำให้ชีวิตการงานคุณเนี่ยบรรลัยเลยครับ ถามถึงเรื่องเงินเงินทองทองมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Judgment ครับ Judgment ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับเทวดามาแล้วนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะครับมาช่วยคุณนะครับก่อนหน้านี้บางท่านนะครับมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเยอะแยะไปหมดเลยนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับบางคนก็เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเลยนะครับทั้งในระบบทั้งนอกระบบนะครับตอนนี้นะครับการงานจะเริ่มกลับมาเฮงแล้วนะครับเงินทองจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยนะครับจะเข้ามาแล้วนะครับ ปัญหาเรื่องทำมาหากินก็จะหมดไปนะครับเงินทองจะไหลมาเทมาเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตือนนะครับมีเงินมีทองแล้วเนี่ยนะครับอย่าแบบอวดรวยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคนรอยืมตังค์เพียบเลยนะครับสองก็คือนะครับใครจะไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดใหม่อย่าไปเซ็นค้ำนะครับเดี๋ยวโอกาสจะแบบซวยเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยสามนะครับมีเงินมีทองแล้วนะครับใครชวนไปลงทุนในธุรกิจสีเทาๆอย่าเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งชื่อเสียงด้วยนะครับถามถึงเรื่องความรักครอบครัวมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่สี่ดาบครับสี่ดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก่อนหน้านี้ครอบครัวมีปัญหาและอุปสรรคมากมายนะครับโดยเฉพาะนะครับเออคุณมีปัญหาเรื่องการงานการเงินเครียดไปหมดเลยนะครับทั้งครอบครัวเครียดไปหมดนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ไม่ดีนะครับหลังจากนี้นะครับการงานการเงินดีแล้วนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะกลับมาดีนะครับกลับมารักใคร่ปองดองกันอย่างดีเหมือนเดิมครับ ถามเรื่องความรักคนโสดมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่เจ็ดดาบครับเจ็ดดาบหมายความว่ายังไงนะครับรักใครชอบใครอย่างโง่อย่าซื่อนะครับเพราะว่าอะไรนะครับรักใครชอบใครนะครับหนึ่งให้พิจารณาให้ดีก่อนนะครับว่าเขารักที่เราที่ตัวเราหรือรับที่ทรัพย์สินเงินทองเรานะครับถ้าไม่พิจารณาให้ดีเนี่ยครับหมดเนื้อหมดตัวได้เลยนะครับสองก็คือนะครับรักใครชอบใครนะครับพินิจพิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเขามีเจ้าข้าวเจ้าของหรือยังนะครับเขามีครอบครัวเขามีสามีภรรยา เอ่อมีลูกๆรออยู่ที่บ้านหรือเปล่าสามนะครับมีเราคนเดียวที่ขายน้ำจีบหรือเปล่าหรือมีคู่แข่งคนอื่นหรือเปล่านะครับหรือเอ่อเขาเอาเราเป็นตัวสำรองหรือเปล่านะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเอามาพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเสียอกเสียใจเสียเงินเสียทองด้วยครับ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงในวันนี้นะครับขอให้คุณรวยๆเฮงๆปังๆครับ จำไว้นะครับหมอดูฐิติหมอดูทุกชีวิตครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ